สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการที่ดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับ ดอกเตอร์เบญจวรรณ สลิงคาร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของการเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การทำธุรกิจในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าผู้บริโภคนั้นจะให้ความสนใจกับสินค้าที่ค่อนข้างมีความแตกต่าง แล้วก็มีจุดเด่นหรือจุดขายนะคะ แล้วแตกต่างจากสินค้าอื่นๆที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ผู้ประกอบการนั้นควรจะมีคุณสมบัติที่สำคัญอะไรคะอาจารย์ จึงจะทำให้สินค้าหรือกิจการของเขานั้นมีลักษณะโดดเด่นและแตกต่างจากผู้อื่นค่ะ
ค่ะ ในที่นี้นะคะ การที่เราจะเป็นผู้ประกอบการใน
ค่ะ
ยุคใหม่หรือผู้ประกอบการใหม่ที่มีประสิทธิภาพนะคะ คุณสมบัติคุณสมบัติที่ควรจะมีอันดับแรกเลย
ค่ะ
ก็ควรจะเป็นเรื่องของแรงผลักดัน
ค่ะ
ค่ะ แรงผลักดันก็คือถ้ามองในมุมของลักษณะที่เราเกริ่นมาข้างต้นก็คือการแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ
หากด้วยคุณสมบัติของแรงผลักดันตรงนี้เป็นมันทำให้เราเห็นถึงความทะเยอทะยาน
อืม
ความที่อยากจะมี อยากจะทำให้สิ่งที่เป็นฝันเป็นจริง
ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้ถ้าเรามองอีกมุมนึงก็คือเรื่องของการจินตนาการในสิ่งที่
ค่ะ อืม
อยากจะได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในภาพที่จะเอาจินตนาการให้เป็นจริง มันจะกลายเป็นนวัตกรรม อ่า
อืมเอาเอาจินตนาการมาใช้
นะคะ ใช่มันก็เลยทำให้เกิดแรงผลักดัน
ค่ะ
นะคะ นะคะในส่วนนี้ ส่วนในคุณสมบัติ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของความสามารถ
ค่ะ
ความสามารถในที่นี้ธุรกิจที่เราสนใจที่อยากจะทำ
อืม
ถ้าเรามีความสามารถเฉพาะหรืออาจจะเป็นวิชาชีพที่เราคิดว่า
ค่ะ
เราอยากจะทำให้มันเกิดเป็นรูปแบบธุรกิจ
ค่ะ
อย่างเช่นเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องของ การเป็นคุณครูอ่ะยกตัวอย่างเป็นคุณครู
อา ค่ะ
หรือเราอยากจะเอาไม่ไม่ไม่คุณครูดีกว่า
ค่ะ
เป็น มีความรู้เป็นเป็นเป็น
เจ้าของร้านกาแฟได้ไหมคะ
เจ้าของร้านกาแฟก็เป็นนักธุรกิจแต่ไม่มีวิชาชีพหมายถึงว่าในที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของคุณครูเป็นคุณครูดนตรีดีกว่า
อ๋อ อ๋อ อา ได้ค่ะ
แต่อยากจะเปิดธุรกิจจะทำคือธุรกิจโรงเรียนเพราะฉะนั้นเอาวิชาชีพนี้ค่ะ
โรงเรียนสอนดนตรี อือฮึ
มาทำธุรกิจ
อืม
แต่ความรู้ทางด้าน business เรายังไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเรามีคุณสมบัติตรงนี้โอเคหนึ่งละนะคะ
ไม่มีค่ะ ค่ะ
แล้วตัวถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของความสามารถในการตัดสินใจ ซึ่งความสามารถในการตัดสินใจตรงนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจก็ไม่ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มเติมในคุณสมบัติตรงนี้นะคะ
อา ค่ะ
ความสามารถอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ มนุษยสัมพันธ์
อาค่ะ
การสร้าง connection การพูดจาการมีปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจริงๆแล้วเราควรจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคนที่มี
ค่ะ
friendly มนุษยสัมพันธ์ดีใช่ไหมคะในเรื่องตั้งแต่ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่สำคัญคือลูกค้าที่เราพูดถึงนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาพนักงานนะคะ
อ๋อ อืม
หรืออาอาจจะเป็นผู้ให้ทุนมา
ค่ะ
แล้วแต่อันนี้อยู่ในเรื่องของการมี connection หรือประชาสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องมีเรื่องของส่วนของอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของชุมชนอันนี้เราก็ควรจะคำนึงด้วยประชา
อืม
หมายถึงว่าไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาประโยชน์อยู่คนเดียวได้นะคะเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ต้องดูในส่วนของความสัมพันธ์นะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องสติปัญญานะคะความความรู้ความสามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็ต้องใช้สติปัญญามากพอสมควรเหมือนกัน
อยู่ อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่การทำธุรกิจมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะซื้อมาขายไปแล้วมันจะทำให้ประสบความสำเร็จตรงนี้ยังต้องใช้ strategy กลยุทธ์ต่างๆที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถขายของ
อือฮึ อืม
ที่มันแตกต่างอย่างที่เราพูดกันตอนตั้งแต่ตอนต้นนะคะ
อือ ค่ะ
ค่ะอ่าตัวถัดมาการคิดรวบยอดการคิดรวบยอดในที่หมายถึงว่าเมื่อเราอยากจะทำหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการบางครั้งเราจะต้องมองให้มีการ
ค่ะ
สามารถดำเนินการบริหารเช่นในเรื่องของคนเรื่องของรายการผลิตเรื่องของการตลาดมักจะต้องตัดสินใจให้รวบยอดว่าโอเคมุมนี้เราเราเจอปัญหาแบบนี้เราตัดสินใจแบบนี้รวบยอดได้ว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของอีกตัวหนึ่งการสื่อสารค่ะอันนี้สำคัญการสื่อสารหากเราสื่อสารแล้วไม่สร้างสรรค์หรือสื่อสารแล้ว
ค่ะ อืม ทางลบ <chuckles>
มันเป็นทางลบ
จ้ะ
มันก็จะทำให้ธุรกิจเราอาจจะขับเคลื่อนไม่ได้เพราะว่าวันนี้สื่อเร็วมากใช่ไหมคะหากเราสื่อสารแล้วลูกค้าไม่เข้าใจบางครั้งก็ขายยาก
อืม ใช่ใช่ค่ะ โดย ใช่ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มีสื่อ Social ซึ่งไวกว่าสื่อทั่ว
ใช่
ๆ ไปเยอะเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะประเด็นถัดมานอกจากเรื่องของการสื่อสารนะคะจริงๆเรื่องของสื่อสารเน้นนึงค่ะไม่ได้สื่อสารด้วยคำพูดอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยข้อความเพราะการเขียนอะไรลงไปบางทีมันก็เป็นอะไรที่
อืม ค่ะ
feedback กลับมาว่าอ้าวคุณเคยพูดแบบนี้คุณการันตีแบบนี้
อือ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบที่จะต้องต้องต้องยืนหยัดให้ได้นะคะตัวถัดมานะคะอันนี้อันนี้สำคัญมากเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ในการบริหารจัดการนะคะการรู้ในตรงนี้มันต้องใช้ประสบการณ์พอสมควร
อืม ค่ะ อืม อืม
เพราะมันจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการบริหาร
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเรื่องของการวางแผน
ค่ะ
ในเรื่องของแผนการทำงานทุกอย่างนะคะการวางแผนเรื่องคนนะคะการที่จะสั่งการยังไงให้คน
ค่ะ ค่ะ
ทำงานตามที่เรากำหนด
อืม
แต่คนเหล่านี้จะต้องเข้ามาในรูปแบบที่ มีการคัดสรร
ค่ะ
ตามตรงกับสิ่งที่เราวางแผนไว้ไม่ใช่เอามองว่าโอเคจำเป็นจะต้องหาคนมาทำงานก่อนใครก็ได้อันนี้ไม่ได้
อืม
นั่นคือการบริหารจัดการเรื่องของคนที่ที่ไม่ถูกต้องมันก็จะเป็นประเด็นของของผู้ประกอบการอาจจะต้องเหนื่อยหรือไว้ใจไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็สำคัญการควบคุมการควบคุมก็จำเป็นไม่ได้ปล่อยให้
ให้ลูกน้อง
ลูกน้องทำตามโอ้ยฉันอยากมีธุรกิจฉันก็ลูกน้องอยู่ใช่ใช่
ทำค่ะ เป็นผู้บริหารอืมแล้วเป็นผู้บริหารอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการควบคุมก็ต้องมี
อืม
ใช้ศาสตร์และศิลป์บางทีเข้าไปดูเหมือนโอ๊ย
อ๋อ
control มากไปไหม
อืม
มันก็อาจจะทำให้รู้สึกถึงไม่มีความสุขไม่มีอึดอัดค่ะ
ลูกน้องก็อึดอัด ค่ะ
ในเรื่องของ อ่า การบริหารเนี่ยถ้ามองอีกมุมจะเป็นเรื่องของความอดทนความอดกลั้น
ค่ะ อื้อฮือ
นะคะซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องในทุกๆด้านนะคะตรงส่วนนี้ก็เลยอยากจะให้หมายถึงว่าถ้าใครสนใจหรือว่าทำธุรกิจหรือในส่วนของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยค่ะคุณสมบัติเหล่านี้มีความจำเป็นจริงๆนะคะถ้าเราดีเช็คตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
ตรวจสอบแล้วโอเคมีโดยพื้นฐานอย่างน้อย
ค่ะ
ห้าข้ออาจารย์ก็มองว่า
อืม
มันก็น่าจะทำได้หลายๆอย่างพัฒนาได้ค่ะ
น่าจะทำได้ อืม ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราอยากได้กำไรหรืออยากมีเงินเยอะอย่างที่บอกมันก็สามารถที่จะดำเนินการตรงส่วนนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดอกเตอร์เบญจวรรณ สลิงคารเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ